อ่อนมากเลยนะขายยังไงคะ
ในถุงนี่ก็มีแม่
เจ๊
แต่แม่เอา10 บาทก็ได้หนูเอาให้ไหม
เจ๊
หนูจะให้เยอะๆพุ่นล่ะ
เดี๋ยว เจ๊
จ้า
เมื่อวานนี้ก็ผักชีกำละ5ก็ ลดให้เนาะ
จ้า
กำละ5ก็4กำก็10 บาท
จ้า
แม่ค้าใจดีมากเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวพิจารณาดูก่อนว่าจะเอาอันไหนนะคะพิจารณาก่อนพิจารณาก่อน
จ้าจ้าไม่เป็นไร
มีผักหลายอย่าง บักงูยิว
จ้า10 บาทค่ะ
ที่โอ้บักงูยิว10 บาทส่วนใหญ่10 บาท ส้มจักบาทค่ะ
ส้มก็10 บาทค่ะแม่
ส้มหมูมา
จ้าส้มหมูค่ะ
เอาส้มสองอันเอาส้มหมูสองอัน ส้มหมูสองอัน เอาอันนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวคุณครูเบิ่งก่อน
จ้าเลือก
พิจารณาก่อนจะเอาอะไรดี เอาบวบอันนึงค่ะบวบ10 บาทค่ะเป็น30แล้ว
10 บาทค่ะ จ้าที่ได้ไม่ต้มต้มไม่ได้ค่ะ เป็น50 บาทเนาะ
อันนี้จักบาทค่ะปลาทู
40ค่ะอันนี้35อันนี้40ค่ะ
อ๋ออันนี้40 บาทเดี๋ยวดูก่อนรวมเป็น30แล้วเนาะ